สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่าใครเข้ามาแล้วนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะคะ เช็คภาพเช็คเสียงให้แอดมินด้วยนะคะ ภาพไม่ชัดเสียงไม่ชัดแจ้งได้เลยเนาะนะคะอ่าก็วันนี้จะพามาดูเคสตากันนะคะ เป็นการอัปเดตตาเนาะสองชั้นนะคะ ใครอยากทำตานะคะสาวหมวยคนไหนนะคะ หรือว่ามีตาปัญหาตาหลบในนะคะ ตาไม่หวานตาไม่แบ๊วอยากทำตาให้หวานฉ่ำนะ เพิ่มความ
ค่ะ
ประกายตาเพิ่มความสวยให้ดวงตาเนี่ยสามารถติดตามได้เลยนะคะ ได้ยินเสียงแอดมินไหมเอ่ย ไม่ได้ยินแจ้งได้นะคะ มาเดี๋ยวเรามาคุยกับน้องเกลกันดีกว่านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้โห หวานมากเลยนะคะ อ่า นี่นะคะก็ตาสองชั้นอันนี้กี่เดือนแล้วคะ
สามเดือนแล้วค่ะ
สามเดือนแล้วเนาะหลังทำตาไปเนาะ เป็นยังไงบ้างสามเดือนแล้ว
feedback กลับมาดีมากค่ะ เพราะว่าเกลอะเป็นนางแบบด้วยเป็นพิธีกรด้วยแต่ก่อนอะเวลาถ่ายอะค่ะมันจะรู้สึกว่าตามันจะเบลอแล้วก็ตาตาดำสองข้างอะไม่เท่ากันแล้วก็เวลาจะทำให้ชั้นตาออกมาเท่ากันทีอะก็คือยากมากติดสติกเกอร์จนตาเหนียวไปเลยค่ะแต่พอมาเป็นแบบนี้เวลาแบบถ่ายรูปหรือว่าอัดวิดีโอก็คือแบบสบายมากตาดูแบบเป็นประกายตาแบ๊วหน้าหวานขึ้นเยอะเลยค่ะ
นะคะ เรียกได้ว่าตาสวยตาฉ่ำขึ้นเยอะเลยเนาะนะคะอาจดูปัญหาตาเดิมของน้องเกลกันนิดนึงนะคะ อย่างที่น้องบอกเลยนะว่าตาดำสองข้างเปิดไม่เท่ากันนะคะ แล้วก็
ใช่ค่ะ
ชั้นตาเนี่ยจะมีความเหลือบกันอยู่หน่อยๆนะคะ
นะแล้วตาน้องดูเศร้าด้วยนะคะ
อ่า ใช่ตาดูเศร้าด้วยนะคะ บริเวณหางตาเนี่ยดูตกลงมาด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
นี่นะคะ หลังแก้ไขนะคะ ด้วยการทำตาสองชั้นนะคะ จะเห็นว่าตาเป็นประกายมากขึ้นนะคะ หวานฉ่ำมากๆเลยนะคะ อันนี้แค่สามเดือนเท่านั้นเองเนาะ
ใช่ ค่ะ
นะคะอ่ะหลับตานิดนึงค่ะ ขอดูแผลกันนิดนึง
อือหือแผลเนียนมากเลยเนาะ
ใช่ นี่คือแผลสามเดือนนะคะ
แผลเนียนจริง
ไม่บอกนี่ไม่รู้เลยนะว่าทำตามา เพราะว่าแบบว่าชั้นมันกลืนไปกับชั้นพับตาเลย สวยมากๆเลยนะคะ ไม่มีความปูด ไม่มีความนูน ความคีลอยนี่ไม่มีเลยนะคะ
ๆใช่
อ่า
คือแบบสวยมากๆเนาะ
อ่ะลืมตาเลยค่ะ ดูแลตัวเองยากไหมน้องเกล
ไม่ยากเลยค่ะก็อ่าทำแผลทำความสะอาดแผลวันละสองครั้งค่ะก็คือเช็ดน้ำเกลือแล้วก็ทาตัวยาที่ทางคลินิกให้ค่ะก็คือกลับไปไม่ได้เป็นหอยแครงไม่ได้เป็นอะไรเลยพอแบบห้าวันเจ็ดวันก็แบบเป็นธรรมชาติเอาไปใช้ชีวิตได้เลยค่ะ
อืมเรียกได้ว่าไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด
ใช่แล้วคืออยากทำมานานแต่ว่าเห็นรีวิวอะกลัวตาเป็นหอยแครงแล้วก็ตัวคีลอยด์ค่ะแต่ว่าพอมาทำกับคุณหมอกันก็ไม่มีทั้งหอยแครงไม่มีทั้งคีลอยด์ด้วยค่ะ
เนาะ ย้อนกลับไปถามตอนทำนิดนึงค่ะน้องเกลว่าบรรยากาศในการทำเป็นยังไงบ้าง
คือตื่นเต้นมากค่ะคิดคิดแล้วว่าแบบต้องเจ็บแน่ๆแต่ว่า เจ็บสุดก็แค่ฉีดยาชาแล้วฉีดยาชาก็คุณหมอมือเบามากค่ะคุณหมอก็คือประณีตมากระหว่างทำก็คือแบบถ้าไม่สวยถ้าสองข้างไม่เท่ากันนะคุณหมอไม่ปล่อยออกจากห้องแน่นอนค่ะ
นี่นะคะ
นี่นะคะเรียกได้ว่าไม่สวยไม่เป๊ะเราไม่ปล่อยกลับเนาะนะคะ
ใช่
ใช่ค่ะ
นี่ก็อัปเดตตาสามเดือนนะคะ สามเดือนเท่านั้นเองสวยหวานฉ่ำมากๆเนาะเห็นความแตกต่างอย่างชัดเจนนะคะ
ใช่ค่ะ
อ่ะให้ดูรูปกันอีกสักรอบนะคะ ใครที่เข้ามาใหม่สวัสดีด้วยนะคะ อยากทำตานะคะ สามารถปรึกษาแอดมินได้เลยเนาะ ไม่ว่าจะเป็นตาหมวยตาชั้นเดียวนะคะ ตาคอนโดหรือว่าตาขาดไขมัน สามารถทำได้หมดเลยนะคะ หรือว่าท่านไหนที่มีอายุมากขึ้นเนาะ มีปัญหาหนังตาตกหนังตาย้อยคล้อยลงมานะคะปิดการมองเห็น
ใช่ กล้ามเนื้อตาอ่อนแรงคุณหมอก็ทำนะคะ
ใช่ค่ะ สามารถแก้ไขได้นะคะ
ใช่ค่ะ
อ่านี่ก็ตอนนี้ก็คือถ่ายงานง่ายเลยใช่ไหมน้องเกล่
ใช ค่ะ
นะคะ ก็คือแค่วันนี้แต่งตามมาเบาๆก็คือสวยเลย่นะคะ
ใช
ไม่ต้องแบบนั่งติดเพชรตาสองชั้นแล้ว
ติดสติกเกอร์ใช่
นะคะอ่ะก่อนจากกันให้น้องเกลฝากทิ้งท้ายนิดนึงค่ะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังมองหาที่ทำตา แนะนำหน่อยค่ะ
ก็สำหรับใครที่มีปัญหาตานะคะตาไม่เท่ากันตาหลบในตาหมวยแล้วก็อยากจะทำตาสองชั้นไม่ว่าจะเป็นแบบสายเกาสายฝออะเข้ามาปรึกษาที่ Theerathornclinic ได้เลยค่ะบอกเลยว่าฝากตัวเป็นลูกสาวหมอกันอะไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ
อ่านะคะ ใครอยากมีตาหวานฉ่ำแบบนี้นะคะ รอช้าไม่ได้แล้วนะ
ค่ะ
มาก่อนสวยก่อนนะคะ ยังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณน้องเกลมากๆเลยนะคะ ที่มาไลฟ์สดกับเราเนาะ ไว้เจอกันใหม่ไลฟ์หน้านะคะ จะเอาเคสอะไรมาให้ดูอีกฝากติดตามกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ